ทำไมกำแพงเมืองจีนเนี่ย ถึงต้องใช้ 99,999 ก้อนนะครับผม เพราะว่าก้อนสุดท้ายเนี่ย จะมาวางไว้ตรงนั้น ทุกคนตรงนี้อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ สวัสดีครับทุกคน โอ้โห เห็นได้นะว่าตอนนี้เนี่ยแดดจัดมากนะครับผม เพราะว่าเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย ให้ดูนะนาฬิกา 1,720 เมตรนะครับผม ซึ่งถือว่าสูงมากนะ ผมเนี่ยขออนุญาตใส่แว่นตาก่อนนะ มันแรงจริงๆนะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เมือง
เจียยู่กวน มณฑลกันซู่ ประเทศจีนนะครับ
ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางของเส้นทางสายไหมนะครับผม แล้วสถานที่นี้เนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับผม สถานที่นี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือกำแพงเมืองจีนนะครับผม แล้วกำแพงเมืองจีนเนี่ยมันมีหลายจุดเนาะเป็นหมื่นหมื่นลี้นะครับผมถามคำถามคือตรงนี้มันสำคัญยังไงนะครับ ก็กำแพงเมืองจีนตรงนี้เนี่ยเป็นกำแพงเมืองจีนด่านสุดท้ายนะครับผมที่ได้ถูกสร้างขึ้นนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปชมกันว่า
กำแพงเมืองจีนทำไมถึงถูกออกแบบการสร้างแบบนี้ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลัง ภูมิปัญญาของชาวจีนเป็นอย่างไรเมื่อหลายร้อยกว่าปีที่แล้ว
และผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยถูกสร้างมาเพื่ออะไรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในระหว่างทางในคลิปนี้นะฮะ ใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันก่อนได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยเรา ได้คำตอบเหมือนกันหรือเปล่า ไปครับ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวดิ โอเคเอาใหม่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  ถ่ายรูปถ่ายรูปนะ 1 2 3 เย้
คนจีนสร้างกำแพงเมืองจีน เป้าหมายของเราคือป้องกันศัตรูที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา นะถ้าเรายิ่งใหญ่กว่าเขาเราก็ไม่ต้องสร้างกำแพงใช่ไหมครับเราจะมีวิธีเดียวที่สู้เขาที่เขาเป็นคนขี่ม้าวิ่งเก่ง คนเราปีนกำแพงได้หมาปีนกำแพงไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็สร้างกำแพงแต่ไม่จำเป็นต้องสวยงามยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คืออย่างนั้นเห็นไหมที่เป็นกำแพงแค่ 2-3 เมตรก็พอ เพราะว่าคนเราปีนกำแพงได้หมาปีนกำแพงไม่เป็น เพราะฉะนั้นแต่เวลาสร้างกำแพงเมืองจีนนะคนจีนอ่ะเป็นพันปีแล้วมันก็จินตนาการหรือประสบการณ์สะสมมา ลงการวิจัยว่ากำแพงเมืองจีนต้องสร้างแบบนี้ ยาว1 กิโลต้องมีป้องหนึ่งที่10 กิโลต้องมีป้องเก็บ ทรัพยากรหรือเก็บอาวุธเก็บอาหารหนึ่งที่สะสมปัญญา1,000 ปี กว่าจะสร้างสมบูรณ์ขนาดนี้
ซึ่งตอนนี้นะผมอยู่ที่ข้างบนนะครับผมของกำแพงเมืองจีนแล้วนะกำแพงเมืองจีนตรงนี้เนี่ยเป็นกำแพงเมืองจีนที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดูนะว่าอยู่ตรงไหน และมีวิธีการสร้างแบบน่าสนใจมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามนะแต่มันสำคัญมากๆผมเช่นตอนนี้นะอันที่หนึ่งนะนี่ทุกคนเห็นไหมว่าทำไมกำแพงเมืองจีนเนี่ยถึงสร้างให้เป็นช่องแบบนี้นะครับผมคือมันตอนคืนเนี่ยมันต้องมีทหารเฝ้าประตูอยู่ใช่ไหมครับแบบตอนคืนแบบว่ามองโกจะมาแล้วอะไรเงี้ยมันมืดสมัยนั้นไม่มีไฟนะครับผมหรือการไฟฟ้าเหมือนทุกวันนี้เขาทำยังไงถ้าเวลามืด ก็เอาจุดตะเกียงมาวาง ก็จะเห็นได้นะครับผมในตอนกลางคืนเนาะจะจุดไฟ นะไว้ตามช่องตอนนี้นะครับผม ที่สร้างอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าข้างในเห็นได้ว่ามีไฟแต่ข้างนอกเห็นไม่ได้ศัตรูก็จะได้ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ พื้นเนี่ยจะมีแกะสลักรอยชื่อของคนคนนั้นที่เอาอิฐไปวางนะครับ เป็นชื่อสกุลนะเห็นไหม เห็นไหมชื่อสกุลนะ บางอันเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามัน ผ่านไปหลาย ร้อยปีนะครับ
ที่สลักรอยชื่อไว้ในอิฐเนี่ยเพราะว่าฮ่องเต้ได้สั่งไว้นะครับว่าทุกๆอิฐต้องมีคนรับผิดชอบหากใครทำเกิดความเสียหายให้กับกำแพงเมืองจีนเพราะว่าอิฐก้อนไหนเนี่ยคนนั้นต้องรับผิดชอบนะครับฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าฮ่องเต้เนี่ยให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับการสร้างกำแพงเมืองจีนนะครับ
คำถามคือป๊าป๊าเนี่ยกำแพงเมืองจีนก็เลยถูกสร้างยาวเยื้อยไปถึงตรงนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับคนดูเลย
ถูกสร้างไปถึงจนถึงไหนอะ
สร้างไปเถิดถ้าว่าสื่อสารนะต้องสร้างถึงเลยปักกิ่งใกล้ถึงเกาหลีมณฑลซานตงที่ติดทะเล
ทุกคนเห็นไหมว่าตอนนี้ที่ผมเดินลงมาเนี่ยมันจะมีฝั่งเป็นบันไดนะครับผม กับฝั่งที่เป็นลาดชันอย่างนี้นะครับผม สร้างอย่างนี้มาเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาขนของขึ้นไปอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ม้าถูกไหมครับใช้สัตว์ มันก็เลยสร้างอย่างนี้ขึ้นมาเนาะเพื่อคน อันนี้คนเดินอันนี้สัตว์เดินนะครับผมเลยสามารถขนของขึ้นไปนะ คิดดูนะทุกคนพันกว่าปีเนี่ยคนจีนสร้างแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ใช่จะสร้างอะไรก็สร้างนะทุกอย่างสร้างมามีเหตุผลนะครับผมแล้วมันก็ต้องใช้สติปัญญาวิเคราะห์แล้วก็วางกลยุทธ์นะครับผม พอพูดถึงเรื่องกลยุทธ์เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเนี่ยประตูหลักประตูภายนอกนะที่จากคือข้างนอกเนี่ยคือมองโกเลียนะคือไม่ใช่เมืองจีนแล้วนะ600-700 ปีที่แล้วตรงนั้นยังคือเป็นประเทศมองโกเลียเนาะเป็นศัตรูของชาวจีนนะครับผมเวลาเข้ามาเนี่ยศัตรูจะเข้ามาจากฝั่งนู้นนะนี่ชี้ดู เนี่ยเห็นไหมเห็นป้องๆกันนี่คือประตูแรกพอเข้ามาเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถเข้ามาได้แล้วก็เฮกันเข้ามานะครับผมเฮกันเข้ามามาถึงจุดตรงนี้นะครับผมใช่ที่ไหนนะครับผมตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ที่หลักนะฮะแต่เป็นพื้นที่หลอกนะครับผมว่ามันคือประเทศจีนข้างในนะครับผมสร้างอย่างนี้มาเพื่อให้คนตายใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนเห็นดูนะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นทหารนะครับผมที่ยืนพร้อมประจำการ เพื่อยิงศัตรูนะครับผมเข้ามา ต้องวิ่งเข้ามาก็จะยิงยัดเข้ามาเลยนะครับผม เพื่อให้จัดการศัตรูได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นประตูอีกอันนึงซึ่งไอเนี่ยก็จะเข้าไปอีกวิ่งเข้าไปศัตรูก็วิ่งเข้าไปปึ้ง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  ก็เป็นอีกแล้วนะครับผมก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะ จนถึงประตูในที่แท้จริงนั่นคือเมืองจีนนั่นเองเนาะก็คือข้างใน ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ทุกคนต้องควรที่จะรู้ไว้เนาะทุกคนเห็นไหมความสูงกำแพงเมืองจีนเนี่ย คือเท่าไหร่รู้ไหมครับ30 เมตรทุกคนคิดว่าทำไมถึงต้องสร้าง30 เมตร ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนเนี่ยจะสร้างสูงเท่าไหร่ยังไงก็ได้นะครับผมทุกอย่างมีเหตุผลเพราะคนจีนเนี่ยได้ทำการวิจัยในสมัยก่อนนะความแรงของธนูเนี่ยที่สามารถแรงที่สุดได้เนี่ยอยู่ในระยะ30 เมตรนะครับผมนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงสร้างกำแพงเมืองจีนสูง30 เมตรนั่นเองนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับคนทำไมกำแพงเมืองจีนเนี่ย ถึงต้องใช้ 99,999 ก้อนนะครับผมเพราะว่าก้อนสุดท้ายเนี่ย จะมาวางไว้ตรงนั้น ทุกคนตรงนี้อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะเห็นไหม ก้อนสุดท้ายคืออยู่ตรงนั้นทุกคนเห็นก้อนสุดท้ายไหม เห็นไหม เพราะว่าคนจีนสมัยก่อนเนี่ยเขาเนี่ย ได้เป่าประกาศนะครับให้ทั่วแผ่นดินจีนนะว่าฉันเนี่ยจะเอาอิฐก้อนสุดท้ายไปวางตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นฮวงจุ้ยหรือความเชื่อว่าหากอิฐก้อนนี้เนี่ยได้ตกลงมาตรงพื้นแล้วแตกเนี่ยมันจะเป็นรางไม่ดีของชาวจีนนะครับผมว่าอาจจะมีศัตรูบุกเข้ามาและทำลายและอาจจะทำเกิดความเสียหายกับชาติบ้านเมืองได้ก็เป็นความเชื่อเนาะที่ฮงเต้เนี่ยได้เป่าประกาศทั่วประเทศจีนไว้คำถามคือมันเป็นรางบอกเหตุจริงหรือ จริงๆอาจจะไม่ใช่นะครับผมแน่นอนนะสมัยก่อนเนี่ยมันก็ต้องมี spy มันก็ต้องมี สายลับเนาะที่มาจากชาวข้างนอกเนี่ยมาแอบมาใช้ชีวิตข้างในเนาะแล้วพวก spy หรือชาวมองโกในสมัยนั้นเนี่ยมันก็อยากให้คนจีนเสียขวัญเนาะมันก็อาจจะแอบมาแล้วก็ปัดให้อิฐก้อนนั้นตกอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยฮ่องเต้ก็เลยวางกลยุทธ์นี้ไว้เพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองโกเนี่ยกำลังจะมาบุกประเทศจีนนะเราต้องเตรียมพร้อมไว้อันนี้อาจจะเป็นกลอุบายของฮ่องเต้นะครับผม ผมมีคำถามต่อไปนะฮะ แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมากๆทำไมถึงต้องสร้าง ให้ถนนตรงนี้เนี่ยมันมีชันอย่างนี้นะครับผม ช่วยตอบผมหน่อยคอมเมนต์มาซิว่าทำไมนะครับแล้วมาดูกันว่าตรงกันไหมผมให้เวลา5วิ5 4 3 2 1โอเคผมจะเฉลยนะ ที่คนจีนในสมัยก่อนเนี่ยได้สร้างความชัน อย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปให้ดูข้างบน ทุกคนเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ราบนะ เป็นที่ราบ พอชาวมองโกเนี่ย หรือศัตรูเนี่ยเวลามาจะขี่ม้ามาใช่ไหม ขี่มาอย่างเร็วเลยปึ๊บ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 โดยที่ไม่ได้สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ พอขี่มาปุ๊บ ปึ้งเจอที่ชันเข้าไปปัญหาคืออะไรม้าเบรกไม่ทันหรือเวลาจะเบรกหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมกว่าจะลงมากว่าจะจัดการปัญหาได้ ก็โดนยิงธนูใส่ตายแล้ว
กำแพงเมืองจีน สร้างที่ช่องแคบ ทิเบต ซินเกียง ป้องกันไว้
อือฮึอ๋ออย่างนี้
เขาว่า คนขี่ม้า เขาใช้ชนะเราได้เพราะว่าหมาวิ่งเร็วเข้าใจไหมครับ
ม้าวิ่งเร็วมา
แต่สมัยก่อนป้องกันหมาวิ่งเร็วใช้วิธีไหน ยิงทะลุมันก็ไม่ทัน วิ่งหนีก็ไม่ทัน สร้างกำแพงเพราะว่าหมามันเป็นไปไม่ได้จัดชนกำแพงแต่เวลาหมามาถึงเนี่ยคุณลงเวลาคุณลงคุณต้องต่อยิง
ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถแท็กซี่นะ ผมเนี่ยกับป๊าป๊านะครับผมมากำแพงเมืองจีนอีกที่หนึ่งนะมาโชว์กำแพงเมืองจีนที่พิเศษมากๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่านะว่า อาจจะยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนเนี่ยมาถ่าย กำแพงเมืองจีนสถานที่นี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย หรืออาจจะมีนะผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะอย่างก็แล้วแต่เนี่ยผมเนี่ยจะพาให้ทุกคนไปดูจุดพิเศษ กำแพงเมืองจีนตรงนี้ให้ทุกคน ดูกันนะครับแล้วมีเรื่องเล่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ทุกคนดูนะ เส้นทางนี่ ลึกลับมากเลยนะครับ
原来ภูเขา 哇，太美了，太棒了！哦，太漂亮了。
โอ้โห ทุกคนดูอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนดู ขนลุก
哎呦，
เห็นถึงแล้ว โอ้โห ป้าป้าสวยมาก
พ่อมาเส้นทางสายไหม10 กว่าครั้งข้างในมาถ้าเท่านี้ไม่ได้มาได้กับอย่างนะพ่อไม่คุยกับคุณข่าวรู้แล้วไม่มีวาสนามาสวยมากสวยกว่าปักกิ่ง
หนึ่งใน
พ่อไปกำแพงเมืองจีนที่ซานตง เหอเป่ ปักกิ่ง เสร็จแล้วก็มองโกพ่อไปมาหลายหมู่แต่ที่นี่พ่อประทับใจที่สุดมีอารมณ์แบบ สมัยโบราณมากที่สุดธรรมชาติที่สุด เห็นไหม 600 กว่าปีที่แล้วถึงวันนี้ ตั้งแต่มันจูเข้ามาประเทศจีนเนี่ยก็ทิ้งที่นี่ไม่มีคนดูแลหลายร้อยปี ประมาณ300-400 ปีไม่มีคนรักษา มันจูเข้ามาใช่ไหมกำแพงเมืองจีนก็ทิ้งไปเลย ทางก็ไม่มีแล้ว
อืม